ตอนนี้กำลังรออะไร
รถไฟโปเกมอน
กำลังมาแล้ว
เล่
มาแล้วสี yellow เลยใช่ไหมเนี่ย
เป็น limited ด้วย อีฟบอก อีฟเป็นคนจอง
Limited Edition เลยนะครับโปเกมอนสำหรับสำหรับคนที่
ใช่
เชียร์เหลืองมาเชียร์
ชอบ
ชอบชอบชอบ
ตอนแรกตอนแรกก็จะสนใจโปเกมอนหรอกอมสองตัวนั้นขึ้นข้างหน้านี่ มองแต่ขา นี่นะครับ ไปกันเลย ไปกันเลย
たとえ火の中水の中草の中森の中土の中雲の中のこのスカートの中
เราอยู่รถไฟขบวนรถไฟโปเกมอน แต่เราไม่ได้นั่งที่ริมหน้าต่างนะ มีผู้ชายสองคนอยู่ริมหน้าต่าง หน้าตาโหดๆแต่เขาน่าจะชอบโปเกมอน
さよならバイバイ
อะไร
ตอนนี้เราอยู่บนขบวนรถไฟโปเกมอน ซึ่งวันหนึ่งจะมีเที่ยวเดียวเที่ยวขาไปและเที่ยวขากลับ ตอนนี้เรานั่งเที่ยวขากลับมา ก็จะเป็นมันเหมือนโปเกมอนทั้งแบบว่าทั้งขบวนมีสองขบวน เป็นมันต้องจองตั๋วก่อนด้วยนะ มันเป็น limited edition น่ารักไหม
ตอนนี้เราก็อยู่ประมาณหัวหัวรถไฟนะ นี่ก็จะเป็นแบบ มีคุณพี่คนขับนะครับ คุณพี่คนขับ
ใช่แล้วเราอยู่ข้าง
ซึ่งเราเราจะไม่กวนท่านนะครับ แต่เรานี่เป็นอยู่ในขบวนรถไฟสายโปเกมอนที่ถามว่าต้องมาไหมที่นี่ควรมาจริงเพราะควรจะมาเล่นอันนี้ด้วย ควรจะมารถไฟขบวนนี้นะ ไปหนึ่งกับหนึ่งมีเฉพาะเสาร์อาทิตย์มันต้องคือต้องมาต้องต้องโดน
ๆมีเฉพาะเสาร์อาทิตย์ จะได้ของที่ระลึกด้วยนะคะ เป็นที่ติดหน้าอกกับเป็น
ใช่ นี่นะเป็นที่ติดหน้าอกตัวนี้นะ
เป็น โปสเตอร์ของของโปเกมอน
ใช่คุ้มอ่ะ
แบบว่าปั๊มเป็นสถานีโปเกมอนเลย
ควรมาควรมา
อ่าเมื่อกี้ขึ้นรถไฟอ่าโปเกมอน with you นะครับ เดี๋ยวจะเล่าที่มาให้ฟัง เมื่อกี้เอกอธิบายแล้วมันมี service แบบไหนบ้างอ่าโปเกมอน with you เนี่ยมันถูกสร้างขึ้นมาตอนช่วงที่มันเกิดสึนามิไปแล้วหลังจากนั้นนะครับเขาก็สร้างขึ้นมาเพื่อ คือรถไฟขบวนนี้มันวิ่งจากอิชิโนเซกิไปจนถึงคาเซนุมะเคเซนุมะซึ่งโดนสึนามิหนักมากนะครับ แล้วก็เขาก็เลยสร้างอีรถไฟเนี้ยเพื่อให้ คนที่จะเดินทางไปที่เคเซนุมะเนี่ยหรือว่าเดินเดินทางไปไกลกลับเนี่ยให้รู้สึกเบิกบานใจนะครับ ให้รู้สึกเออมีความสุขบรรเทาความทุกข์อะไรเงี้ยให้มันดูมีอะไรมากขึ้นมาหน่อยนะครับ
อ่า อ๋อ
แล้วเขาก็ตั้งชื่อรถว่าโปเกมอน with you หมายความว่าไม่ว่าคุณจะเจอภัยพิบัติยังไง
อ่า
ก็ยังจะมีโปเกมอน with you นะครับ
อ๋อ
แล้วก็ โอเค
แต่เราก็ไปผู้ยี่ผู้ยำรถเขาทะเลเทตุ้มเปเลย
ตีนมึงอะเหม็นมากเอก
ผมไม่ค่อยอยากกอดหรอกแต่เยี่ยตี
ถึงขั้นถึงขั้นซักพรมเลยอ่ะ จริงๆ
เยี่ยตีกู
เมื่อกี้เหมือนใครเมื่อกี้ก็คือตอนตอนเขาต้อนคนออกมาว่าจะถึงที่สุดท้ายกูเห็นพนักงานแม่งถือขวดเดตตอลกูว่าแม่งต้องเอาไปลาด
หรือแม่งแม่งถือมีดจะมาตัดตีนกูเยี่ย